I still see your shadows in my room. I can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเองนะครับผม JKCB Channel เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ครับก็ Blox Fruits อีกแล้วเนาะพอดีคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมา อะไรวะ อ๋อใช่มาสอนคอมโบผล Dark นะครับผมผล Dark ชาร์กแมนคาราเต้แล้วก็ชิซุยนะครับผมตัวที่ไม่ไม่ต้องใช้คาบูชะ skill X นะครับผมเรามาดูกันนะครับผม คอมโบนี้ครับผม มันจะโดนยากนิดหน่อยนะครับผมมันจะโดนยากตอน skill C ของชาร์กแมนนะครับผมมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมีสองคอมโบนะไม่ใช่คอมโบเดียวสิเออ ไม่คล้ายกันนั่นแหละนะครับผม อะไรไปนะครับผลมืดที่เราต้องใช้ครับคือผลมืดตื่นนะครับผม ต้องไปลงดันมานะ นะครับผมเดี๋ยวเรามาโชว์ดูเลยเลยนะครับผม นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม สำหรับที่ดูไม่ทันนะครับ ผมจะทำให้ใหม่นะเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รอรอรอ skill cooldown แป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ skill cooldown เสร็จนะครับไปกันเลยนะครับไปโอเค ตอนนี้ครับเราก็ cooldown skill ทบครบทุก skill แล้วนะครับผม สำหรับใครที่ดูไม่ทันนะครับผมจะดูทำช้าๆให้นะครับผม ที่เราที่เราใช้ skill ที่ที่เราใช้ skill C นะครับเพราะว่า skill X มันอาจจะหลุดได้ครับหลุดได้ง่ายครับผมโอเคนะ ครับ skill C ผล Dark นะครับผมแล้วก็ skill Z ชิซุยนะครับผมช้าๆแล้วก็ skill C นะครับผม แล้วก็พุ่งเข้าไปครับนี่เอามัน warp ไปช่างมันเถอะครับแล้วก็แล้วก็ skill X ครับต้องทำให้มันโดนนะครับผมซึ่งมันจะยากหน่อยนะ อืม นะครับผมเดี๋ยวมาลองใช้แบบเร็วๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมลอง cooldown แป๊บนะครับผม เดี๋ยวมาแบบลองแบบจำลองสถานการณ์จริงนะครับผม หน้ามันว้าไปนะครับผม ไม่เป็นไรเนาะโอเคสำหรับใครที่แบบ นู้ไม่ทันอีกรอบหนึ่งนะย้อนกลับไปดูเอานะผมไม่ทำให้ใหม่นะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอจบไปเท่านี้ครับเออ วันนี้ผมก็มาหาคนเข้า clan ด้วยนะครับผมเข้า clan JKCB นะครับเป็นขอ เอฟ ซี นะครับผมสำหรับใครเข้านะครับก็แค่แบบเข้าได้เลยนะครับเลือกทางไหนก็เข้าไปเถอะครับผมจะเลือกอะไรก็ได้นะครับแต่ ผมขอค่าหัวแบบ หนึ่งล้านขึ้นก็พอแล้วครับทุกคนโอเคนะครับสำหรับพี่ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย